จ้าส่องสาวฮวยบ้านนาเด้อจ้า มื้อนี้มาก้นนั่นนั่นแม่กินนายกับแม่เด้อจ้า
สวัสดีจ้า
แม่เฮากับพ่อแล้วเด้อจ้า
โอ้ ไม่เนาะไม่เนาะ อืม
มานบ่แม่ พ่อแล้วไป
บ่ พ่อหูอยู่ตัวห่างไม่
มันมีหากใหม่เนาะก้นยากนะจ้า
ไม่ คนมาได้ดอกว่าหาหมองนะ
แม่เราก็พ่อขวยแล้วเด้อจ้า
เออ พอแล้วตัวสิได้บ่ได้
<laughs> จักสิหมานบ่หมานติแม่
ย่านเตือน จะเกาะหักไม่อีก
มันอยู่ในหากใหม่มันก้นยากนะจ้า
เดี๋ยวละหอม
เห็นหูบ่ ได้บ่แม่โอ้ได้แล้วจ้า
ได้ตัวนึง
<laughs> บรรยากาศทุ่งนาเด้อจ้า แม่เราก็ย่างหาจ้า พ่อบ่แม่ พ่อบ่แม่ใกล้พ่อแล้วไป
เห็นหูน่ะ
เห็นหูแล้วเนาะ หมาอีกบ่น้อหูนี่ เพิ่นก็อยู่ข้างรั้วเด้อจ้าพี่น้อง
เห็นหูน่ะตัวนี่เห็นละ
เห็นโตแล้วจ้า
เห็นละ
<laughs>
เอ๊
สละ อืม แม่เราก็เห็นแล้วเด้อจ้า
ตัวละ ตัวคนละ
เห็นโตแล้วเนาะ
เอ๊
สละแม่โอ
คือ
้
วิโฮ อืม
<laughs> เต้นเก่งเนาะ
เข้าไป อีกห้อง
ก้นแล้วเราก็ถมไว้พร้อมเด้อจ้าพี่น้อง เอาเลย
ก็อีกแล้วจ้า พอกล้วยแล้ว
หมานบ่น้อ
หอย
ได้บ่แม่
หอยเนี่ย
เฮ้อ
อยู่ไหนไหน
อยู่ในไหนซั่นจ้ะ เพิ่นกำลังบอกเหรอ
นี่
อืมงามอยู่เนาะ
ตัวนี้ไง
ได้บ่แม่
อะไรเยอะโอ้เห็นแล้ว โอ
อ้าวมาอีกแล้วจ้า
้ตัวนี้เยอะทั้งเลยนี่ ตัวนี้ไง
<laughs> มาอีกแล้ว
หอกไว้อีกแล้วใส่พวกนี้ก่อนเลย โอ้ยห่าง
เห็นหูอยู่เนาะ
เห็นหูละ โอ้โหอีกบ่ คนหูนี่ก่อน แล้ว
อื
อืม
ม
เห็นละ
ได้อยู่บ่แม่
เห็นละ
มาอีกแล้วจ้า <laughs> เพิ่นอยู่ไหนเนาะขี้ดินมันพุยมันเข้าลึก อืมยาย แม่เราก็มานแล้วจ้า
เอ
แม่เราก็พ้ออีกแล้วจ้า <laughs> เห็นบ่แม่
แล้ว
มาอีกแล้ว
เอ
เอ้า
ขาแข็ง ไปแล้ว
<laughs> โตมันอยู่นั่นบ่
ปวดปวดเลย แม่น
ดังอยู่ในไหนบ่เอ้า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 
แม่นเลยโอ้ เอ้า
<laughs> พ้อบ่แม่
ยัง ยังบ่หัก
อยู่เลิกเนาะ
มันไปไกล
เข้าเลิก
หูยาว หูเลิกพอ
ดินมันพุย มันเป็นดินทราย
อืม
<laughs> เห็นบ่จ้า
พอแล้ว
เห็นแล้วจ้า
เด
มาแล้
้
วตัวบักใหญ่
ตัว
เสียงบักกะดิ่งงัวเด้อจ้า ติ๊งแน่งติ๊งแน่ง <laughs> ทุ่งนาเพิ่นก็ปล่อยงัวกินหญ้าจ้ะ แม่เลาก็มาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง จ้า เบิ่งนำกันจ้า
แล้ว
อืม คือเป็นตาคือบ่แม่
เห็นหูอยู่
เห็นหูอยู่เนาะ จ้ะ แม่เลาก็เริ่มเห็นหูแล้วจ้ะ แม่เลาหมานแล้ว
แล้วโอ้
โอ้
ใจแตกเลย
ตัวใหญ่ <laughs> สับใส่เพิ่นแตกเลยจ้ะ
ยังไง ไข่เต็มท้อง
อืม จ้าผลงานเรามื้อนี้ แก้วหนึ่ง จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดอันไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้า จ้า